ครั้งเนี่ยผมตาย คือโอกาสรอดยากมาก เพราะว่าชั้นนี้คือชั้นบอสนะผม <sighs> โอเค งั้นเราไปกันเลยนะผม อ่า เหมือนเราเจอบอสพญาผึ้งนะครั้งนี้ งั้นเราก็ เอ่อ เหมือนมันจะ summon นะ เพราะฉะนั้นเราโจมตีให้ได้เยอะที่สุดเลย นะผม แล้วก็ปึ๊ก ปึ๊กไปนะผม อ่า พยายาม อ่า ผมจะเล็งแค่บอสตัวเดียวนะผม ตัวลูกน้อง ผมจะ อุ้ย ตอนแรกจะบอกไม่สนใจแต่ damage ทำไมมันเยอะจังเลย ตอนแรกจะบอกไม่สนใจหนอ แต่ damage คุณมันเยอะจังเลยหนอ โจมตีปึ้ง แล้วก็เอามีดสั้น ปึ๊ก โอเค อ่ะ ตอนนี้เราโจมตีสิบสองเลยนะผมก็ แต่มาโจมตีเราเข้ามาเพราะฉะนั้นกันไว้ก่อนดีกว่า โอเค แล้วก็ enter นะผม อ่า โอ้ เราติดพิษด้วยเหมือนกัน โอเค รอบนี้เราจะรีบจบเลยแล้วกัน ปึ้งนะผม แล้วก็ ปึ้ง ปึ้ง อ่า จบ turn เฮ้ย รอบนี้เราผ่านบอสได้อ่ะ เฮ้ย ปกติผมจะ ไอ้รอบแรกที่ผมเล่นเนี่ย ผมมาตายไอ้ตรงนี้นะ ตรงบอส ไอ้รอบนี้ผ่านเนี่ย เพราะว่าทุก ตัวเลือกของเราเนี่ยมันมีผลอยู่แล้ว <laughs> มันมีผลตามมานะครับผม อ่ะ ผมเลือกประมาณนี้แล้วกัน เออ แต่ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วผมจะเอาฮิวไว้ไหน มันต้องรอ level up อ่ะ อืม ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวค่อย level up แล้วกันนะ แล้วเพิ่มช่องแล้วค่อยเอาไอเทมฮิวมา โอเค อ่า ได้กล่องมา อันนี้ได้อะไรเป็น ฮะ สิบเอ็ด damage ศัตรูทุกตัว สิบเอ็ด damage เลยนะ แต่มันใช้ mana มันใช้เหรียญ mana แล้วก็ mana หนึ่ง เราไม่มีเหรียญ mana เพราะฉะนั้นข้ามไปเลยแล้วกันนะ อ่า นี่บวกหนามให้กับตัวเองหนึ่ง ซึ่ง ตอนนี้ไอเทมทุกชิ้นของเราเนี่ยมันยังทำงานหมดไง ยังไม่มีไอเทมชิ้นไหนที่มันเป็นสีดำ เพราะฉะนั้น มันก็ของดีนะบวกหนาม แต่ ตอนนี้เรายังไม่ได้ต้องการอ่ะ เออ เรายังไม่ได้ต้องการอะไรมันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอ เปิดประตู อะ ซวยแล้วไง ดันทิ้งกุญแจไว้ โอ้ ดันทิ้งกุญแจไว้นะผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าประตูนี้นะผม โอ้ อ่า ไม่น่าคิดเลย น่าจะคิดก่อนว่าต้องเอากุญแจ ดันทิ้งกุญแจไว้ตอนนั้น โอ้ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาถึงส่วนที่ลึกกว่าเดิมแล้วนะครับผม โห โห เฮ้ย ข้างบนนั้นคืออะไรอ่ะ มันคือพ่อค้าใช่ไหม งั้นเราขึ้นไปตีข้างบนก่อน โอ้โห เอ่อ คิดถูกหรือเปล่าเนี่ย เดินมาตรงนี้ ว่าคิดถูกหรือเปล่าเนี่ย งั้นก็ ป้องกันหนึ่งนะผม แล้วก็ ลด damage ให้ได้มากที่สุดอะ แล้วก็ตีมันปึ้ง แล้วก็ปึ้ง แล้วก็ปึ้ง แล้วก็ทำการเพิ่ม ยี่สิบห้า บล็อก โอเค มา ปึ้ง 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 ไม่เข้าอ่ะดิ ไม่เข้า ไม่เข้าอ่ะดิ โอเค รอบแรกผ่านไปแล้ว เราจะต้องฆ่าไอ้ตัวแรกนะผม ปึ้ง อ่า โอเค ตอนนี้เราได้ damage เพิ่มมาที่หกแล้ว ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้ตัวสอง ตัวสองเนี่ยมันมีพลังป้องกัน เพราะฉะนั้น ผมไปตีตัวหลังเลยดีกว่านะผม ปึ้ง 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 หน้า แล้วก็โดน damage ค่อนข้างหนักเลยเนี่ย อู้ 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 damage แรงไปนะ บางทีเอาไปตายไปซะ โอเค ห้าบวกเจ็ด ก็ยังเจ็บอยู่ดี แล้วไม่มีของเติม mana แล้วอ่ะ อ่า งั้น end turn นะผม โอเค ตอนนี้ต้องพยายามหาของเติมเลือดโดยด่วนแล้ว เราต้องพยายามหาของเติมเลือดโดยด่วนแล้วครับผม ไม่ไหวแล้วตัวละครเราตอนนี้พอละนะผม โอเค เอ่อ โอเค ผมต้องไปหาฮิวก่อน โอเคงั้นผมขอไปหาตัวนู้นก่อนแล้วกันนะ ผมต้องเอาฮิวก่อน ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คือตัวผมแบบไม่ไหวจริงๆนะผม โอเค อ่า ตัวแรกตายง่ายสุด เพราะฉะนั้น สิบสามบวกสิบสอง เป็น ยี่สิบห้า โอเค เห็นนะ อันนี้ไม่ใช่หนึ่ง energy ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะงง อู้นี่ไง ผมเกลียดไอเทมนี่มาก โอเค ต้องรีบฆ่ามันนะ เดี๋ยว รอบนี้มันน่าจะตายแล้วป่ะ โอเคงั้นก็ ปึ้งไป ปึ้งแล้วก็ปึ้งโอเค โอเค end turn ปึ๊บ โอเครอบนี้น่าจะปิดฉากได้หรือเปล่า ลองดูก่อน อุ้ยไม่ได้ฮะ ยังไงป้องกันก่อนเลย ถ้าปิดฉากไม่ได้ก็ป้องกันก่อน โอเค อ่า ปึ้งไป อ๋อเหมือนครั้งแรกมันจะบล็อกการโจมตีใช่ไหมอุ้ยไม่น่าตีเลยฮะ ช่างมัน โอเค โอ เค หวังว่าผมคงคิดถูกนะ โอเคครับผมขอฮิวด่วนๆเลย <laughs> โอ้แตงกอดโอ้ เลือดกลับมาเท่าเดิมแล้วขอบคุณ โอเคเรากลับไปตีตัวนู้นก่อน โอเค เก้ากับเจ็ดใช่ไหม ไอตัวนี้มันจะมีบล็อกครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะโจมตีด้วยดาวกระจายอ่า โอเคเก็ตละ เก้าบวกเจ็ดเราใส่โล่ไปหนึ่ง แล้วเราก็ ดาบหนึ่งปึ้ง แล้วก็อันนี้ปึ้งอ่าเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ไอตัวนี้ค่อนข้างโกงนะเพราะว่ามันบล็อกการโจมตีครั้งแรกตลอดเลยอืม สิบสามบวกสิบห้าโอ้โห ยี่สิบแปด ถึงไหมวะเนี่ย เฮ้ยถึงโอเคบล็อกสามรอบแล้วก็ปังปังมันไป โอเค ถือว่าโอเค รอบนี้อ่า เราเปิดโล่มันก่อน เปิดโล่ปุ๊บอ่าแล้วเราก็ โจมตีเรามาใช่ไหม บล็อกไปก่อน สิบหก ไม่ถึงฮะ ต้องบล็อกสองรอบโอเค มาแล้วก็ปึ้งปึ้งไป โอเค โอเคมันตายแล้ว สวยงาม มีตัวสองโล่ยี่สิบเลย โอเคเราต้องเปิด โล่มัน ปึ๊บ สิบหก ตัวหนึ่ง damage โอเคไม่เป็นไร ปึ้งไป แล้วก็ปึ้งปึ้งไป โอเคเห็นเชิญ โอเค รอบนี้ใช้ item ไปเลย เอ๊ะ เอ้า งงอ่ะ ทำไมไม่ใช้อ่ะ ว่า นาโลหนึ่งนะก็ ปึ้ง ก็ปึ้ง โอเค เอ้ย โอเค ชนะมาได้นะผม โอ้ เอื้อ หก damage ค่อนข้างเจ็บเลย โอ้ ไม่น่าเลย โอเค งั้นเรา อ่า งั้นเราไปตีก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปหาพ่อค้านะ เดี๋ยวค่อยไปหาพ่อค้า ขอไปตีก่อน เออ โอเค ทำการฮิวก่อนเลย แล้วก็ตีคุณครู แล้วก็เคลี้ยงใส่มันเลย สองสิบเอ็ด การปักดาบแล้วก็ปึ๊บ โอเค จบเทิร์น โอเค ดีนะเรามีช่องว่างไว้หนึ่งช่อง โอเค ทีนี้ตัวแรกก็น่าจะตาย มั้ง เออ น่าจะตายแหละ แล้วก็ต้องการโจมตีไป แล้วก็ปาไป เนี่ยถ้ามันโจมตีเรามาเนี่ยมัน เฮ้ย ไม่ได้ดิ ต้องอย่าให้มันโจมตี แต่ผมต้องการทำ damage ปึ้งอันนี้ แล้วก็ การบล็อก โอเค อ่า เรียบร้อย เจ็บนิดหน่อยนะ เจ็บนิดหน่อย ถือว่าโอเค ปึ้งไป โอ้ ลืม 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 แต่ก็ตายอยู่ดี โอเค เราโดน damage ไปค่อนข้างเยอะเลยตานี้ โอ้ <sighs> finally บวกอีกสามช่อง คู่กระเป๋าโคตรใหญ่เลยอะ บอกเลยว่าช่องที่เหลือผมจะเอาไว้ฮิวอย่างเดียว ฮิว ผมต้องการฮิว ผมต้องการฮิว ผมไม่ไหวแล้ว ฮิว ปาหัวนะผม โอเค เอนโด แล้วเราก็ไปกันต่อเลย อ่า ไปหาพ่อค้าก่อน ไปหาพ่อค้ากัน พ่อค้า มี item heal ไหมฉันต้องการมาก ไม่มีเลย ไม่มี item heal ให้เลย นี่มีกี่บาทอะหกบาทเหรอ มีหกบาทแพงไปไหมอะ ยี่สิบผมไม่พออ่ะ อ๋อไม่มี item heal ให้แถมขายของแพงอีก ไอ้พ่อค้าเฮงซวย โอเค โอเค อันนี้อ่า ปึ๊บ ตีไป บล็อกหนึ่ง ตี ขว้างขวดแม่ม โอเค ปึ้ง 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 เออ ไม่พอ ตายใช่ไหมเนี่ย ตานี้ ตายไหมเนี่ย อือ โอ้โห
รักรัก
โอ้
เสียงแบบไม่คิดว่าไม่ ส่งไป
โอ้พระเจ้า ดูยังไงก็ซีงแงแน่นอน อาจจะรอด โอเค รอด โอเค รอด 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 โอเค เรารอด โอเค เรายังรอด perfect โอ้ พระเจ้า ออกไปเลย โอ้ รอดไปได้ไงเนี่ย พระเจ้า โอ้โห มันให้สู้ด้วยเหรอ ไม่เอาอะเลือดเลือดดูเลือดเรากัน ดูเลือดเราก่อน ถ้าให้สู้อะ ถ้าให้สู้มันซีแง่เก๋แน่นอน เอาไปตายดาดหน้าดีกว่า มา โอ้ โอ้โห สรุป เราอยู่ชั้นที่ห้าแล้วนะครับผม โอ้ พระเจ้า โอ้โห ยอม เสี่ยงไปตรงอะไรดีไหม แต่ถ้ามัน ถ้าถ้ามันให้ของเราแล้วเราต้องเสียเลือดแล้วตายอ่ะ เออ แต่ถ้าศัตรูถ้าเราไปแล้วมันโจมตีหนักๆ เสี่ยงดูแล้วกันนะ โอ้ โอเค สปิน ขอบคุณ โอ้ ดีนะที่มันเป็นสปินนะผม ถ้ามันเป็นอย่างอื่นตาย ตายยันเขียด นี่คืออะไรอ่ะ อ่าฮะ ไอเทมนี้ใช้งานไม่ค่อยได้เหรอ ก็ผ่านไปแล้วกัน เรามีกุญแจไหม ไม่มีด้วย ยังไงมันก็ต้องสู้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นขอตัวบนแล้วกัน โอ้โห ขอฮิวก่อน ไม่รู้ ขอฮิวก่อน สิบเจ็ด โอเค สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเหรอ โอเค ปึ๊บ อ่าปาใส่นี่ เอนโตะ เราต้องการ เราต้องโจมตี ไอตัวที่สอง โอเค อ่า เราลงใช้ไปหมด สวยงาม ลืมไป โอเค อย่างน้อยตอนนี้ก็ว่างสองช่องแล้ว อ่า โอเค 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 ตอนนี้ โอเค เยี่ยม perfect อ่า โจมตีตรงนู้น ปึ้ง โอเค เอนโตะ ฟู แล้วแกก็ตายไปซะ ก็ลืมไป โอ้ อันนี้มันเราต้องใช้สินะ ถึงจะบวกสาม damage งั้น ไม่ค่อยดีครับ ไม่มีของละ โอเค ไปกันต่อ เหลือเลือดอยู่แค่ห้า มันเหลือเลือดแค่ไหนมันก็ต้องสู้อ่ะทุกคน งั้นเราเปิดทางก่อนเลยว่ะ มา
Are you sure about that?
เลือดสองร้อย โอ้โห นี่ มันเลือดสองร้อย โอ้ เจอบอสเหรอ เออ ตอนนี้มันหลับอยู่ก็ ทำ damage กับมันนะ โอเค ตอนนี้มันเริ่มสงสัยแล้ว เริ่มสงสัยแล้ว อ่า โจมตีแล้วกัน เพราะว่ามันแค่สงสัยมันยังไม่โจมตีเราใช่ไหม อืม แม่งแดกสี่ช่องเลย โอ้โห แม่งแดกสี่ช่องเลย ชิบหายแล้ว อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิรองเท้านี่ของสำคัญ โอเคอุ้ยเราต้อง เฮ้ย หายแล้ว เอาวางไม่ได้ด้วย โอ้ ชิบหายไงเก่งเลย
I'm in danger.
เดี๋ยวนะ ฉันลืมดู ฉันลืมดูว่ามันโจมตีสิบเจ็ด
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
โอ้ ลืมดู มันโจมตีสิบเจ็ด น่าจะกดโล่ โอ้ เออ ไม่น่าเลย พลาดอ่ะ ไม่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอุตส่าห์ทำมา เรามาจบอยู่ที่ชั้นห้าแล้วเนี่ย เออ โอ้ ก็ เออว่าเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ค่อนข้างสนุกเลยนะผมก็ถ้าใครที่อ่าอ่านภาษาอังกฤษออกหน่อยๆนะ ก็มาเล่นได้นะผมว่าเกมนี้นะต้องใช้ความสามารถในการอ่านภาษาอังกฤษเพื่ออ่าอ่านความสามารถของอาวุธที่เราได้นะครับผม เออก็ ถือว่าผมทำได้แค่นี้แล้วกันเนาะก็ถ้าใครมีข้อแนะนำว่าเออพี่ควรเล่นสายนี้นะ ควรเล่นสายนู้นนะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ในใต้ล่างนะผมก็ มีแค่นี้แหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ